เพลงนี้ใน YouTube ยังไม่มีนะครับ เพราะว่า
เพลงพี่เองเหรอ
ใช่
โอ้
เอามาซ้อม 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 เพลงนี้เอามาซ้อมเฉย
อ๋อ สุดยอด
ๆ แต่งเองร้องเองนักเลงพอ
เพื่อนๆครับ ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ผมนั่ง Taxi มานะครับ เจอ Taxi อารมณ์ดีนะครับ ขึ้นมาก็แปลกใจแล้ว ไปดูกันเป็นยังไง
มีความสุขไหมอ่ะ การทำงานอ่ะ
มากเลยครับ เจ้านายไม่อยู่
เจ้านายไม่อยู่ ก็เลยเป๋ไป จัดมันเข้าไป ยังไงช่วงนี้อยู่ในโหมดความสุข ใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนนะ
จะเครียดไปทำไม
จะเครียดทำไม
เออ
เดี๋ยวผมร้องเพลงหนึ่งให้ฟัง สวัสดีครับ สุดหล่อ เออ ว่าสุดสวยก็ได้ หล่อหรือสวย ก็ไปตามธรรมชาติกันแล้วกันนะ ชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้น แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนครับผม ฟังเพลงนี้ดูว่า จะถูกอกถูกใจหรือเปล่า ยังไงก็ขึ้นมาบน Taxi คันนี้แล้ว ขอบคุณที่เธอทิ้งกัน ขอบคุณที่เธอทิ้งฉันไป ขอบคุณที่เธอทำให้ฉันต้องร้องไห้ปวดใจ จนไม่อยากจะคิด ก็แค่คิด ชีวิตก็เปลี่ยนไป จากทุกข์ก็กลับกลายเป็นสดใส ก็แค่เหงา คิดถึงเรื่องเก่าเลยเล่าใหม่ ก็แค่เจ็บใจ
นี่แหละครับ คนเราถ้ามีความฝันก็ทำตามความฝันได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีอาชีพเดียว พี่แกขับ Taxi ด้วย และก็เป็นนักร้องด้วย โอ้ สุดยอด แต่งเพลงเองร้องเพลงเองนี่แหละครับ ความสามารถเหลือล้น คนไทยนี่เก่งที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่ง ถ้าเพลงไหนปังๆ โดนๆ พี่ก็คงจะดังระเบิดระเบ้อเลยนะครับ ใครอยากไปฟังพี่ก็ไปเสิร์ชหาได้เลยนะครับ ป๋าชิด พิชิตจันทร์นะครับผม หนุ่มขับ Taxi เสียงดีร้องเพลงให้ผู้โดยสารฟังสุดยอด
ก็แค่คิด ชีวิตก็สุขใจ สุขทุกข์ก็เกิดขึ้นจากข้างใน ธุรกิจล้มก็ช่างหัวมันเมื่อไร แถมยังมีคนมาทิ้งไป มันจะไม่ใจเราเข้มแข็ง ก็ช่างหัวมันเมื่อไร แถมยังมีคนมาทิ้งไป มันทำให้ใจเราเข้ม ต้องขอบคุณเธอ เดี๋ยวก็เปลี่ยน เพลงนี้ใน YouTube ยังไม่มีนะครับ เพราะว่า
อ๋อเพลงพี่เองเหรอ
ใช่
อ๋อ
เอามาซ้อมเอามาซ้อมเอามาซ้อมเพลงนี้เอามาซ้อมเฉยๆแต่งเองร้องเองนักเลง
อ๋อ อ๋อสุดยอด